ชูชู ผมทำงานเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เอ้ย นั่นใครวะนั่นน่ะ อุ้ย สะดุดล้ม เอากระดาษไป กระดาษของเด็กคนนี้แปลกๆ ไหนขอดูหน่อยกัน ฉันเป็นนักสืบ มันเด็กคนนี้ต้องการความช่วยเหลืออะไรบางอย่างไง ฉันว่าเรารีบไปช่วยเหลือเด็กคนนี้ดีกว่า ไม่มีเวลาแล้ว ไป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  เอ้ย ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ ได้ยินกูไหม ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ แหม ป๊อปปี้ ระเบิดน้ำเงี้ยน เฟี้ยว มึงมานี่เลย หลุมศพตัวต้นเหตุ เอา C4 ไปแดก ไปแล้วโว้ย ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้
จบคลิปแล้วขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปด้วยนะ